สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยสามสิบเก้า นะครับก็เมื่อหลังจาก อี พี แล้วแบบโอ้โหกรี๊ดวีดไวกันสุดๆ
มาก
คาราโอเกะมาเลยฉัน
จริง
เพราะว่าไม่ได้จริงมันเป็นเพลงของพ่อแล้วพ่อมาแล้วพ่อทิ้งท้ายว่าเจ้าใช่ไหมที่ทำร้ายลูกข้าแบบมันยอมไม่ได้เพราะว่าเป็นวินาทีที่แบบโหถังซานนี้ก็ไม่ไหวแล้วจริง
ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยมากแล้วคือมันมันสู้ไม่ไหวอะจนในที่สุดก็อ่ะท่านพ่อมา
มาเลย
มาเลยเออแล้วก็ทิ้งท้ายมีคนคอมเมนต์บอกว่าแอบเห็นปีไปตรงยิ้ม
อ่า
เออก็เห็นจริงทำไมนางถึงยิ้มอ่ะฉันก็แอบเอะใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูกันว่านางแบบมีเจตนาแอบแฝงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ตอนเนี้ยเอาใจช่วยก่อนเพราะว่าท่านพ่อนี่คือแบบเอาจริงแล้ว
มาแน่
จระเข้ทองคำหรอจะไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวพ่อจะทุบให้
ต้องมารอดูกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่สองร้อยสามสิบเก้านะครับผม
ตอนที่สองร้อยสามสิบเก้า
มาลองทดสอบทักษะกระดูกวิญญาณราชินีเมดูซ่าแห่งงูดีกว่า
ข้าเล่นเป็นเพื่อนเจ้าก็ได้
ท่านสอนน้ำแข็งอายุเก้าสิบกว่าระดับเก้าสิบกว่าเหมือนกัน
เมดูซ่า
เอาวะ เป็นหินเลยอ่ะ
เออ โอ้ย
โอ้โหแต่สู้ยากอยู่นะแต่ก็น่าจะพอต้านได้อยู่
ใจ
โอ้โห อุ้ย
เฮ้ย
มัทกะประกายปัก
อุ้ย อุ้ยดูดดูด
แบบโอ้โห
ชาร์จมา เอา
ไรโอ้
โหพิษ
ต้านไหวเหรอวะ
อาจจะพอได้นิดนึง แต่ระดับมันต่างกันอยู่
ยิงเสริมด้วย
มาแล้วโอ้ย
นึกไม่ถึงว่าทักษะนี้จะหักล้างการพลิกล็อกของเมดูซ่าได้
อย่าตายนะ
ปู สู้เขา
ตามเด็ก
ก็หนีเหมือนกัน
ถ้าพวกเขามาถึงสถานการณ์ภายในเมืองต้องเปลี่ยนไปแน่
งั้นคงไม่สนุกแล้ว ทักษะที่ห้า
มันมีเสียงใครด้วยอีกคนหนึ่งอะ
เสียงปิดปิดตรงหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
หรือว่าเขามีแบบ
ไม่รู้
สองร่างหรืออะไรวะสองวิญญาณด้วยเหรอ เนี่ย
ฝั่งข้าง โอ้โหมันเป็นเหมือน skill เล็งเป้าอ่ะ
เออ
โอ้โห
อ๋อมันเป็นตำแหน่งหัวใจ
โหดเกิน
ยังไงอะยังไงอะ เฮ้ย
โอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
มึงย้อนกลับอีกโอ้โห โอ้มันเล็งเป้า lock target
ใช่โอ้โห จะรอดไงอ่ะ
เรา โดดเดี่ยวไร้กองหนุนซะแล้ว ไม่
โอ้ย
โอ้โห
อะไรอะไรอีก
มา
ไฟไฟมา
อืม
อ๋อเฮาเทียนปะที่น่าจะมาพอดีช่วง
เออ ใช่มาพร้อมกันอ่ะ
อ๋อใช่จังหวัดเดียวกัน อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ท่านอาเหรอ
โอ้นี่ไงค้อนเต็มเลย
ออกมาหมดเลยเว้ย
น่าจะสำนักอืมมาช่วย
โอ้ยเจ้าจันใหญ่ยนยิงกี่เนี้ย
เออ ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
สำนักห้าวเทียนรับคำสั่ง ค่ายกลห้าวเทียน
เอาแล
เฮาเทียน
ใค้รคน
ว
กันไว้ก่อน
นักเข้าเทียน
ฟาดหน่อยฟาดหน่อยสิ
เอ้ย เออไป
เออ
เจ้าเป็นใคร
ไม่รู้จักเหรอ
ท่านอา
ถังเซียวปะ
เอ้ย
พรหมยุทธ์เสี่ยวเทียน
ท่านลุง
เออ ถังเซียว
จิตวิญญาณถอนศึกอันโดดเด่น สำนักเข้าเทียนตรังงาน
เอาแล้วมึงรู้จันใหญ่เป็นไงอ่ะ
เจ้าใช่ไหมที่ทำร้ายลูกข้า
นั่นดิ
เป็นข้าแล้วยังไง
เออ
สำนักเฮาเทียน พวกขี้ขลาดเป็นเต่าหดหัว
เออเออ
นึกไม่ถึงจะมีวันที่พวกเจ้ากล้าโผล่หัวออกมาเจ้าถือดียังไงถึงกล้ามาพูดกับข้าเช่นนี้
มึงนี่เหมือนเหมือนหลี่เย่าอยู่นะ
ต่อให้เป็นถังเฉิน ต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโส
ให้เขาพูดไปก่อน
บอกชื่อมา ข้าไม่สังหารคนไร้ชื่อเสียงเรียงนาม
ใจดีแต่อายุน้อยก็ไม่สำคัญถ้าไม่ใช่อยู่ร้อยปีก็เสียเปล่าเจ้าคู่ควรที่จะเอ่ยนามท่านปู่ข้าเหรอ
เออ
เออ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม ข้าอยากจะเห็นนัก เบื้องหลังความอวดดีเจ้าจะมีฝีมือแค่ไหนกัน ข้าไม่เคยออกจากหออาวุโสมาห้าสิบปีแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเลย
วันนี้ข้าขอดูหน่อย ว่าคนรุ่นหลังอย่างพวกเจ้า จะมีฝีมือสักแค่ไหนกัน
ก็มั่นใจพอตัว
เออหัวเราะเลย
เดี๋ยวมึงรู้
กูก็มีวงแดงเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อ่า
นี่คือทั้งสองคนล้วนมีวงแหวนวิญญาณแสนปี
เสี่ยวซาน จงดูให้ดี
จัดไป
ดูพ่อไว้ลูก
ดูดูให้ดี ว่าจระเข้โดนทุบเป็นอย่างไร
นี่ต่างหากคืออานุภาพที่แท้จริงของค้อนห้าวเทียน
โหพ่อ ทุบเท่านั้น
นี่พ่อไม่เคยโชว์ใครเลยเนี่ย
พลังสุด
ระเบิดวงแหวน
โอ้ระเบิดวงแหวนด้วย
ๆระเบิดวงแหวน
เหมือนรวมพลังมาที่คอนปะวะ โอ้
เชดยังสวย
ว้าว
โอ้โห
พลังแข็งแกร่งมาก ถูกใจข้าพอดี
ถูกใจด้วยเออถูกใจใช่เลย
เออ
เออฟาดว่ะ
โอ้โห
ไง
ปัง
ปัง
กลับไป โอ้โอ้ย โอ้โอ้เจ็บหางโอ้ย
สั่น
หางสั่น
หางสั่น
โอ้ย
ให้คนเฮา
ไอ้คนเฮาเทียน ดูท่าแล้ว
ข้า ก็คงอยากใช้สิ่งนี้ต่อกรกับข้า
ก็คงอยากใช้สิ่งนี้ต่อกรกับข้า
พาไป
นั่นไง
เป็นไรไหม
ยังไงต่อ ฝั่งนี้ก็สู้กัน
ไข่คนเฮาเทียนเจ้าห้าไม่ได้
อ๋อ
อ่า
ไม่รู้อะสิ
ไม่รู้
งั้นข้าก็จะเล่นกับเจ้าเอง
แสดงว่าหลงกลแล้วอย่างเงี้ยโดน
ทักษะอะไรถึงอานุภาพแข็งแกร่งขนาดนี้ ทักษะที่เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธ
รีบอ่ะรีบจัง
เดี๋ยวสู้ไม่ได้ไง
แต่สู้ไม่ได้ ว้าวสวยนะ ตอนนี้อารมณ์เหมือนดูเนี่ยนะชาละวันสู้กับไก่ทอง หืมทุบ เออ เออ แดกกูเหรอ นี่ไง
สะเทือน
ระเบิดอีกวงแล้วเหรอ
ระเบิด ฟาด ทุบเลยทุบทุบเลย
เออ
ทุบในปากไว้มึง ทุบเลยพ่อเออ เออกาวหักไป
เออ
มา
เออ
เออ
โอ้โหวงที่สาม
พอกูโกรธจริง อุ้ยร่างทองโคตรสวยอะ
ลังทองลังทอง
รู้จักเปล่า ตำนานจอมยุทธ์ผู้หลังเฮ้าอะ
ไปไปไป
เออฟาดอีกเออ เออเออ
อ่า
มาดิ
เต็มเหนียว
โอ้ยฟาดว่ะ
อื
เออเอ็นเอ็นเอ็นรอรอจระเข้
ม จระเข้
โอ้ย ขยายอีกปัง
ตาย
โอ้โห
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 จะเหลือ
ไม่น่าเหลือ
ค้อนยักษ์ นี่คือทักษะวิญญาณอะไร ทำไมถึงแข็งแกร่งเช่นนี้
โอ้โห
โอ้โหตอนสั้นยังวะ
มันสั้นมากเลยอ่ะ
สั้นจังเลยอ่ะ
ประมาณประมาณแบบสิบนาทีได้รู้สึกโหสั้นเกินนะเธอเอ๋ยแล้วฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปทุกอาทิตย์มันก็ไม่ได้มา
ใช่ อืม
มันกำลังสู้กันแบบมันๆทีเดียวเชียวโหใครจะคิดว่าคุณพ่อจะมาขนาดนี้เป็นเป็นพลังที่แบบว่าเก็บเอาไว้ขนาดถังซานยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เออ
ใช่เป็นน่าจะเป็นวิชาลับมั้งของเฮาเทียนเออ
อ่าแบบ
ระเบิดวงแหวนใช่ปะ
วงแหวนใช่วงแหวนแล้วก็คือแบบกลายเป็นแบบ skin ทองอะร่างทองมาแบบอย่างเต็มที่แล้วแบบขยายค้อนได้ใหญ่กว่าเดิมอีกนะ
ใช่
เหมือนพ่อพูดว่าอืมอย่าพูดเยอะ แบบว่าพูดว่า
แต่จริงยิ่งตอนจระเข้ทองคำพูดมาฉันยิ่งแบบอืม
ขำตรงที่เขาบอกว่าเขาอะอยู่แบบมาห้าสิบปีไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยก็
ขำมา
เออก็ออกมาบ้างเหอะจะได้รู้ว่าโลกเขาไปถึงไหน
อืมออกมาบ้าง จะได้รู้ว่าโลก
ไอ้นี่อีกนะไอ้มีนี่อีกนะอะไรนะ อะไรวะคนรุ่นใหม่อย่างพวกเจ้าอ่ะเออวัน
เออ
อืม
นี้วันนี้ข้าจะทำให้พวกคนรุ่นใหม่พวกเจ้าได้รู้ว่าเป็นไงเออก็ตามนั้นนะ
เออ นั่นแหละแล้วก็มานอนแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันคือพลังอะไร
อะไรเออก็ออกทีหลังอะออกโลกมาบ้าง
เออรู้หรือยังล่ะ
ออกเออออกจากแบบวังออกจากอะไรตัวเองออกมาแล้วก็มาดูโลกภายนอกหน่อยว่าแบบเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
อืม
ไม่ใช่แค่แบบทะนงกับความอะไรนะระดับเก้าสิบแปดตัวเองจนไม่ได้รู้ไง
ก็ถึงบอกไงว่าเออพูดไปก่อนพูดไปก่อน
ประเด็นคือหน้าเหมือนหยี่หน้าเหมือนหลี่เย่าด้วยแม่งเอ้ยหน้าดันเหมือนกับอีกเรื่องนึงอีกเออนะแต่ก็ได้แหละก็แบบมันๆก็ได้เห็นว่าหูการต่อสู้ของท่านพ่อกับแบบฝั่งของจระเข้ทองคำนี่คือแบบมันขนาด
อืม
โหดมาก
ไหน ส่วนของฝั่งไอ้ลำดับที่ห้าใช่ไหมคันสอนน้ำแข็ง
อ่า
ขั้นสอนสี่หรือห้า
เออสี่หรือห้าวะเห็นเขาเรียกน้องห้านี่
ห้าห้า
อ้าวน้องห้า
ห้า
วันนั้นนะเออก็แบบโอ้โหแต่ฉันชอบไอ้ไอ้
ใช่ไหม
skill การยิงธนูของนางนั้นมาก
สวยสวยมาก
เนาะที่ล็อกล็อกเป้าล็อกดำล็อกเป้า
ล็อกเป้า
<laughs> ใช่
อ่ะ
แต่ว่ามันเหมือนแต่มันเหมือนแบบเหมือนอยู่ที่ตาเขาเลยอะแบบ
ที่แบบเป็นน้ำแข็งอ่ะ ใช่
แบบมองไปเหมือนมองไปตามธนูที่ยิงเลยอะ
แล้วเขาพากย์สองเสียงด้วยเหมือนจะมีแบบ
อืม
พูดพูดว่าไงดีวะ
สองบุคลิกเหรอไม่รู้อะ
สองบุคลิกปะหรือจะเป็นแบบ
แต่เสียงเหมือนปีปิตงจริง
เสียงไหน
เสียงที่พูดอะ
พูดตอนไหนวะอ๋อเป็นเสียง
พูดซ้อนกันอะเสียงเหมือนปีปิตงจริง
เสียงเขานั่นแหละเขาพากย์อาจจะเป็นคนพากย์เดียวกัน
ไม่ตอนเสียงซ้อนดิเออ
แต่มันดูเสียงใหญ่นะ
หมายถึงตอนเสียงซ้อนกันไง
เออ
อ๋อเหรอเอาไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันมันก็แต่ก็สงสัยว่าทำไมถึงมีแบบมีสองเสียงไงแต่เขาแบบว่า
อือหือ
skill นี่คือแบบอย่างเท่เลยนะที่มีการล็อกไป
ล็อกเป้า
จริงๆก็คือล็อกไปทางของเสียเปิงนั่นแหละ
เสียเปิงใช่
อืม
แต่ว่าเหมือนอาจารย์ใหญ่ก็เคยเห็นแล้วก็เลยแบบมาขวาง
มาขวางไว้เออ
มาขวางไว้อืม
ไว้ เราไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างแต่เห็นก็ยังไอกระแอมกระแฮมอยู่ก็น่าจะไม่เป็นไรมากมั้ง
อืม แต่แต่คิดว่าน่าจะไม่เป็นไรละอืม
เออต้องรอดูแล้วกัน
เพราะว่าเป้าหมายสำคัญคือตอนนั้นคือเหมือนเป้ามันล็อกที่เสือเปิงไงเออ
เออแต่
ใช่
แต่ก็อืม
ชอบเลยเลยไปแล้ววกกลับมาอีกนะ
ใช่ก็ล็อกเป้าแล้ว
อืม
เออล็อกมาเลยอ่ะแต่ก็ยังดียังดีที่แบบว่าสำนักแบบห้าวเทียนแบบมา
เออเหมือน missile อ่ะเออ มา
มาช่วย
พอดี
ช่วยทันแล้ว
ทัน
ถังอะไรนะ
ก็
ถังเสี้ยว
ถังเซียวคุณลุงเนาะ
อ่าแล้วก็ทำอะไรนะค่ายกลใช่ไหม
ไทกลเฮาเทียน
ใครเออ
เออ
นะฮะ
โดยที่แบบว่าคำสอนน้ำแข็งนี่คือไม่รู้อิทธิฤทธิ์ว่าค่ายกลห้าวเทียนนี่คือมันระดับไหน
ไม่รู้อืม เหมือนเขาก็ไม่รู้จักสำนักข้าวเทียนใช่ปะ
ไม่รู้เราว่าส่วนมาก
อืม
เออ
พวกพวกที่อยู่จักรวรรดิข้างบนอ่ะเหมือนไม่ค่อยได้รู้เรื่อง
เหมือนว่าตั้งแต่ที่สำนักห้าวเทียนปิดตัวไปอ่ะ
เออก็
เออ
เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับฝั่งนี้เลยไงเออ
เออ เออใช่เพราะเพราะเหมือนเมื่อกี้พี่เขาก็เหมือนยังพูดอยู่เลยว่าเฮ้ยอย่าห้ามอะไรอย่า
อย่า อย่าเออสามหรือสี่เนี่ยที่แบบเป็นคนพูดบอกว่าน้อง
อืม
ปราสาทเทวะเออ
ห้าแบบ
เอออย่าเออ
เอออย่านะอย่านะแสดงว่าเหมือนน่าจะรุนแรงมากแล้วตอนนี้คือแบบหลงเข้าไปแล้วด้วยคือแบบด้วยความที่แบบอยากจะฆ่าเนาะ
อืม อืม อืม
เออต้องไปรอดูแล้วว่าจะเจออะไรกับกับดักที่แบบวางไว้อยู่หรือเปล่าเออตัวนี้มันมากแต่ก็น้อยสั้นมากเหมือน
อือหือ มันมาก
สั้นมาก
กัน เออไปรอดูใน
เออ
อี พี หน้าในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้ว session กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยสามสิบเก้า นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ